ใครสายสุขภาพอยากให้ลองตัวนี้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่กาแฟธรรมดา แต่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ มีสารสกัดที่ดีต่อร่างกายทั้งนั้นเลย
นี่นะคะ Room Coffee เขาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่มีสารสกัดสำคัญถึง สามสิบหก ชนิด มีทั้งวิตามินซี วิตามิน A วิตามิน E ล้วนช่วยเสริมความแข็งแรงของภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังมีสารสกัดจากมะขามป้อม อะเซโรลาเชอรี่ rosehip เห็ดหลินจือ โสม ถั่งเช่า ขมิ้นชัน และเบต้ากลูแคนจากยีสต์ มาในรูปแบบซองพร้อมทาน สะดวกต่อการทานมากๆ ชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น เขาเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าเกรดพรีเมียม เป็นกาแฟที่มีคาเฟอีนต่ำ ไม่มีไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอล และใช้ซูคราโรส ให้ความหวานแทนน้ำตาล และใช้ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าว เพราะฉะนั้นทานได้ทุกวันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วน และใครที่ทานเจหรือเป็นอิสลามก็ทานได้นะคะ รสชาติอร่อยและหอมมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นคอกาแฟและเป็นสายสุขภาพอยากให้ลอง Room Coffee เลยค่ะ